ค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้ว วันนี้มากับเกม ยกขาได้กินโชว์หน่อยโชว์หน่อยแบบนี้อ่าแบบนี้เราจะมีขนมไว้ทั้งหมดห้าชิ้น ชิ้นละ
ความยากค่ะ
อ่าชิ้นละหนึ่งร้อยบาทใช่เพิ่มความยากเข้าไปแบบนี้อ่าโอเคพร้อมหรือยังพวกเขาแข่งขันหมายเลขหนึ่ง
อ๋อ
พร้อมค่ะ
อ่ะจับจับจับเวลาก่อน
เดี๋ยวเราจะจับเวลานะหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งนะคะ
หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งของเราด้วยเอาเริ่ม
เอาจับเวลา
จับเวลาแล้วอันนั้นโอ้โหโอ้โหชิ้นแรกชิ้นแรกผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะชิ้นแรกชิ้นแรกเอาเอายังไงดีชิ้นแรกจะได้ไหมชิ้นแรกห้ามจับนะห้ามจับนะอาจารย์จะอ่ะอ่านิ่งๆหน่อยเอ้ยชิ้นแรกผ่านไปได้ชิ้นแรกผ่านไปได้โอเค อ่ะชิ้นแรกได้ชิ้นแรกได้ถือว่าได้อ่ะชิ้นที่สองมาชิ้นที่สองมาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะมาแล้วนิ่งไว้นิ่งไว้ อ่ะนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งกว่านั้นอีกนิ่งกว่านั้นอีกอ่ะนาฬิกาเดินผ่านไปเดินเดินเดินอยู่นะเวลาเดินอยู่นะขยับลงมาอีกขยับลงมาอีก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 
สามสิบวิสามสิบวิ
อ่าอีกสามสิบวินาทีสุดท้ายลูก โอ้โห
เอ้ยมันกินไม่ได้
ได้สิได้สิได้ดีแหละนี่แหละอ่าเอาใหม่ตั้งขาใหม่ตั้งขาใหม่
เอ้ย
อ่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เรื่องได้เรื่องเฮ้ยได้แน่ได้แน่งับแน่ได้งับแน่ได้งับแน่โอ้สองร้อยบาทว้าว อ่าเหลือเวลาอีกสิบวิสิบวินาทีสุดท้ายนะ
สิบห้าวิสิบห้า เก้า
ห้า
สี
สี่
่
สามสองหนึ่งศูนย์เป่ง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  หมดเวลาได้ไปสองร้อยบาทสำหรับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งเย่ เข้าแข่งขันหมายเลขสองประจำที่
ยัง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 
<laughs> นี่ไงประจำที่
อ่า
เราจะจับเวลา ทั้งหมดหนึ่งนาทีซ้อมให้เวลาซ้อมยังซ้อมอยู่อ่ะเอายังพร้อมยัง พร้อมแล้วหนึ่งนาทีเริ่ม อ่ะเอ้ยชิ้นแรกชิ้นแรกผ่านไปผ่านไปอย่างง่ายดายครับชิ้นแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชือกเก็บไว้เชือกเก็บไว้ เชือกเก็บไว้เชือกเก็บไว้
ห้าสองห้าสาม
อ่าทำเวลาได้ดีชิ้นแรก
สี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ด
ไม่
ไอ้ยัง
อ่าอีกสี่สิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะชิ้นแรกผ่านไปสองชิ้น
สี่สามสี่สองสี่หนึ่ง
ชิ้นที่สองชิ้นที่สอง
สามแปดสามสามเจ็ดสามหก
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตัวตรงตัวให้หน่อยตรงตัวให้หน่อย
ห้า สี่สามสามสองสามเอ็ดสามสิบ
อ่า ชิ้นที่สามวินาทีสามสิบ
เก้ายี่แปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบสี่
เอาเอา ไอ้มือกับการแล้วมือ
สามยี่สิบหกยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้าแปด
ชิ้นแล้วเหรอชิ้นเหรอ
หกสิบสี่สามสอง เก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์โคลาไปหนึ่งร้อยหนึ่งสอง
ชิ้น เดียว เดียว เดียวหนึ่ง มาแล้วผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามเอ้ยหมายเลขสามอีกแล้วเหรอยายโอ้โหเลขนี้มันเฮงว่ะอ่าเราจะจับเวลาหนึ่งนาทีนะยายกินขนมชิ้นละหนึ่งร้อยบาทไปทั้งหมดห้าชิ้นอ่าเริ่มยังพร้อมยังผู้เข้าแข่งขัน
พร้อมยังพร้อมยังยาย
พร้อมนะอ่าหนึ่งสองจับเวลาไปไปไปเลยไปเลยเอายกขา
ยายกินแล้วยายกิน
ยายยกขากินกินแล้วกินแล้วอ่ะกิน
เอาเอ๊ะยัง
เอา เอาแล้วเอาแล้ว เอาเลยเลย
กินเลยใจ
เออชิ้นเดียวได้บาทนะเอารอดไว้รอดโอ
จะห้ามจับนะ
้
สามสิบวิ สามสิบวิ
สามสิบวิค่ะ
เอาเอาบอกยายได้นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยโอ้โห
นิ่งหน่อยนิ่งๆมีสมาธิหน่อย
โอ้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 เอาเอา
ยายยายก้มกิน
มีโค้ดมาด้วยมีโค้ด มีโค้ดมาด้วยอ่ะโอ้ยหนึ่งนาทีเหลือกี่วินาทีเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยว
สิบวิยายสิบวิเร็วๆจะเป็นผู้แพ้ไม่ได้ได้ไง
เร็วเหรอ
หมดเวลา
หมดเวลา
เรียบร้อย ได้หมดสิทธิ์
หมายเลขสี
ข้อสุ่ดท้าย
ใช่
ใช่
แล้วก็จะมาแก้แค้นให้แม่ด้วยเมื่อกี้นี้แม่ไม่ได้เลยสักอันหนึ่งสักร้อยเดียวก็ไม่ได้ ดิฉันพร้อมแล้วพวกคุณพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า
อ่าไปเลยนะ พอเราเริ่มแล้วนับเวลานะ
เออได้เลย
มาหนึ่งสองเริ่ม
เอ้ยมันง่ายอยู่นะเอ้ยทำไมมันไม่ลงเลยอ่ะ
ยกขาดิ
ยกยังไงยังไงเออใช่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 โอ้ยมันก็ง่ายเกินนี่ อ้ายมันไม่ง่ายอะไร
ห้าสิบวิ
หนึ่งร้อย
อื
แม่ไม่ยกขาว่าเนี่ย
ม มันก็ง่ายอะมึงอ่ะ
โอ้ โอ้นี่ครับโอ อันนี้ไม่นะครับอันนี้ฝากครับอันนี้ฝากครับอันนี้ไม่นะครับต่อครับต่อครับ
โอ้
สามสิบวิ
กินเลยกินได้หมดปากก่อนกินได้หมดปากก่อนถ้ากินได้หมดปากก่อนตายแน่เลย
ตาย เออเออไงไงเออเออไง โอ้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 
สิบวิสิบวิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กินได้หมดปากก่อน มันยากพอนี้แหละ ศูนย์หมดเวลา
หมดเวลา
หนึ่งร้อยบาทอ่ะ ยาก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 
เงียบซะ
ยากปะ
มาสุดเลย
ยาก